สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เรามีรถกระบะรุ่นใหม่ ที่กำลังเป็นกระแสแรงมาก ในตอนนี้มารีวิวให้ฟังกันนั่นก็คือ Honda City Pickup 2025 ที่หลายคนจับตามองกันอย่างใกล้ชิด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การนำ Honda City มาดัดแปลง ให้เป็นกระบะธรรมดาธรรมดาแต่เป็นการออกแบบใหม่หมด ให้กลายเป็นรถกระบะขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง และผู้ที่ต้องการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Honda City Pickup 2025 มา พร้อมความดุดันในแบบที่เราไม่ค่อยเห็นจาก Honda มากนักเส้นสายของรถถูกออกแบบ ให้มีความเฉียบคมไฟหน้าเลดทรงเรียว พร้อม Daytime Running Light ช่วยให้รถดูทันสมัย และโดดเด่นยิ่งขึ้นกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อรองรับการระบายอากาศได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับด้านหน้าในขณะที่ด้านท้ายของตัวรถก็ถูกดีไซน์ ให้ลงตัวกับกระบะท้ายสไตล์ double cab ที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ใช้งานได้จริงล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วดีไซน์แบบสปอร์ตทำให้ภาพรวมของรถคันนี้ดูทั้งลุยและหรูในเวลาเดียวกัน ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda เลือกใช้ขุมพลังเบนซิน 1.5 ลิตร i-VTEC ที่ได้รับการจูนใหม่ เพื่อให้รองรับน้ำหนักตัวถังของกระบะได้ดีขึ้นให้กำลังสูงสุด ประมาณ 121 แรงม้าแรงบิด 145 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT แบบใหม่ ที่พัฒนาให้ตอบสนองได้ดีขึ้นในรอบต้นและยังคงเน้นประหยัดน้ำมันตามสไตล์ของ Honda ซึ่งจากการทดสอบใช้งานจริง Honda City Pickup คันนี้ สามารถทำอัตราสิ้นเปลือง ได้เฉลี่ยราวๆ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเยี่ยมมากสำหรับรถกระบะที่ยังให้ความคล่องตัวเหมือนรถเก๋ง มาที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ใครที่เคยใช้ Honda City มาก่อน คงจะรู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะภายในยังคงสไตล์เรียบหรูสะอาดตาแผงคอนโซลออกแบบ ให้ใช้งานง่ายวัสดุที่ใช้มีทั้งพลาสติกแบบ soft touch และตกแต่งด้วยลายเคฟลาร์บางจุดเบาะนั่งให้ความสบายรองรับการเดินทางไกลได้ดี โดยเฉพาะเบาะหน้าที่มีการรองรับหลังช่วงเอวที่ดีกว่าเดิม ส่วนเบาะหลังแม้จะมีพื้นที่ไม่มากนักเมื่อเทียบกับกระบะขนาดกลางแต่ก็ยังนั่งได้สบาย ไม่อึดอัด และสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ด้วย ในเรื่องของเทคโนโลยี Honda ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 8 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีพอร์ต USB และช่องชาร์จไฟ 12V ให้ครบระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางสำหรับรุ่นท็อปยังมาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่หลายคนรอคอย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนรถออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ซึ่งต้องยอมรับว่า นี่คือของหรูที่เราไม่ค่อยเห็นในรถกระบะขนาดเล็กมากนัก ความปลอดภัยของรถคันนี้ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าใครครับ Honda City Pickup 2025 มา พร้อมถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งโครงสร้างตัวถัง G-Con แบบใหม่ ที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น รวมถึงระบบควบคุมการทรงตัว VSA ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และระบบเบรก ABS EBD ที่ติดตั้งมาให้ครบในทุกรุ่นย่อยเรียกได้ว่าให้มาแบบจัดเต็มแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตาม สำหรับการใช้งานจริง Honda City Pickup เหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นคนเมืองที่ต้องการรถกระบะขนาดเล็กขับง่ายจอดง่าย แต่ก็ยังสามารถขนของขนของใช้หรือออกทริปสั้นๆ ได้รถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน มันไม่ใช่รถสำหรับขนปูนขนเหล็กแต่เหมาะกับคนที่อยากได้ความอเนกประสงค์ โดยไม่ต้องไปใช้กระบะใหญ่ๆ ที่กินน้ำมันและจอดยาก ในด้านราคา Honda เปิดตัว City Pickup 2025 ในราคาเริ่มต้นประมาณ 599,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปอยู่ที่ประมาณ 749,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับออปชั่นและฟีเจอร์ที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่ง โดยตรงอย่าง Toyota Yaris ATV ที่ยังไม่มีเวอร์ชันกระบะหรือ Suzuki Carry ที่เน้นใช้งานเชิงพาณิชย์มากกว่าในขณะที่ City Pickup ยังคงความเป็นรถนั่งที่ขับสนุกใช้งานง่ายแต่เพิ่มความอเนกประสงค์เข้ามา เมื่อพูดถึงคู่แข่งอื่นๆ ในตลาดเช่น Nissan NP200 หรือ Ford Courier ที่อาจจะเข้ามาเปิดตลาดในไทย ในอนาคต ก็ต้องบอกว่า Honda ก้าวนำไปก่อน1ก้าวแล้ว ในแง่ของแบรนด์และความมั่นใจจากผู้บริโภคอีกทั้ง Honda ยังมีศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญมากสรุปภาพรวมของ Honda City Pickup 2025 คันนี้ก็คือ รถกระบะขนาดเล็กที่ผสมผสานความเป็นรถเก๋งและรถกระบะได้อย่างลงตัวเหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานในเมืองที่มีดีไซน์สวยทันสมัยภายในกว้างขวางขับขี่สบายประหยัดน้ำมัน และมาพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยแบบจัดเต็มในราคาที่จับต้องได้ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว Honda City Pickup 2025 หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่ใหญ่จนเกินไป แต่สามารถใช้งานได้จริงทั้งในชีวิตประจำวัน และในวันพักผ่อนนี่อาจจะเป็นรถที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ